ชีวิตคนเราก็เหมือนทะเลโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ทะเลไม่เคยหยุดนิ่ง เขาผันแปรไปตามสภาวะดินฟ้าอากาศ ทะเลวันนี้อาจจะสวยงาม แต่วันพรุ่งนี้อาจจะมีคลื่นลมแรงด้วยลมมรสุม หรือลมของพายุต่างๆ ที่พัดพาเข้ามา พายุอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณนั้นพังทลาย แต่ก็ดีนะ ในความเสียหายที่มันเกิดขึ้น ยังมีข้อดีอยู่เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพังทลายลงไป มันจะมีการเริ่มต้นสร้างขึ้นมาใหม่ และสิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่นั่นแหละครับ มันจะมีความแข็งแรงมากกว่าสิ่งปลูกสร้างเดิม เพราะว่ามันจะสั่งสมไปด้วยประสบการณ์ ภูมิต้านทาน และวิธีการป้องกันที่ดี ในการสร้างขึ้นมา ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ทุกความล้มเหลวในความรู้สึกต่างๆ มันจะมีความรู้สึกใหม่ ๆ ขึ้นมา แล้วทุกๆ ความรู้สึกใหม่ ๆ มันจะมีภูมิต้านทาน มีแนวคิด มีประสบการณ์ทำให้เราเองเป็นคนที่แกร่ง คนที่แข็งแรงมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นคนก็เหมือนทะเล ตราบใดที่ทะเลไม่เคยหยุดนิ่ง ชีวิตเราก็ไม่หยุดนิ่งเหมือนกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ